บ่ลงบ่ลงทุนเลยได้สร้างนี่เนาะ <laughs> มันกระดินเฮ่แคนเอาจริงเจียงเด้อมันสิเปิดยากค่ะ เพื่อนกะอีนะแก้ไขได้บ่เฮ็ดที่ใดผลมันตกลงมามันจังสิบ่พานี่ลุงเออเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละที่บ่อยากถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอายเพิ่นเนาะเฮือนซานอย่าเบิ่งนี่
เฮ็ดหลังไม้
หืม
หลังไม้เอา
เฮ็ดหลังใหม่แบบใดนะ
โยชันมาที่น้ำจังหัวเนาะชัน
อ๋อเฮ็ดเปลี่ยนแบบทรงโมเดิร์นนี่บ่
เออ
เฮ็ดได้บ่
โยมันก็ได้แล้ว
อ๋อ
คนเฮ็ดก็ต้องต้องได้
อ๋ออ๋อแบบว่า
มันได้มันก็ได้
โอ้สมมุติคันมากนี่เฮ็ดทรงโมเดิร์นมาแล้วมันสิบ่พะบ่
เออมันสิบ่มันก็สิบ่ย่อยลงสิบ่เปียกบัดนี้
อ๋อ
มันก็ชันก็ใช้พุ่นมันก็สิไคกว่าตัวนี้นะ
อ๋อ อ๋อเอาบัดมีเงินก็สิให้เฮ็ดให้สิเอาแพงอยู่บ่ค่าสร้างนี่ถ้าสมมุติเฮ็ดหลังใหม่นี่ โอ้ยได้เงินก่อนสิให้ทั้งเพิ่นแก้ไขทั้งหลังเฮือนให้ สบายได้สร้างนี่ให้เท่าใดก็เอาแล้วว่ะ <laughs> ให้สิบพันกีบก็สิเอาบ่ บุญมาเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมา ร้อยดอลพี่น้องเอ้ยให้แม่กับลูกคนละห้าสิบเพิ่นว่าแต่ว่าเอามาเป็นเงินกีบ กับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะอ่ะมื้อนี้ก่อนสิออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ย ก็มาพ้อกัน กับซ่องบุญมาบ้านเฮาเนาะมาพ้อกันมื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือน แล้วก็ ทางอ้ายเพิ่นก็สิมาเฮ็ดห้องนอนให้แน่เนาะมีแต่ไปเฮ็ดให้คนอื่นมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดห้องนอนให้ตัวเอง เพราะว่าเฮือนสบุญนี่เฮ็ดมาแต่ว่าบ่มีห้องนอนเนาะแล้วก็สิเอาเงินให้ทางลูกชายแน่มีทั้งแม่ครูมาลาพ่อบุญมาเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ทางลูกชายแหละเพื่อเป็นกำลังใจให้พาแม่ไปอ่ะว่าเท่าใดนั่นก็ถ้าไปเบิ่งน้ำกันก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อกับแม่เนาะที่ฝากเงินมาให้หลาน แล้วก็ให้ลูกก็ขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่หลายสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อสาธุเนาะขอบบุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ คนเนาะเอามาพ้อกันมื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ทางสะบุญก็ให้ทางอ้ายเนาะอ้ายของสะบุญเนี่ยมาคั่นห้องให้อ่ะสบายดีเด้ออ้าย
สบายด
เดี๋ยวอันนี้แหละอ้ายเนาะ
ี
เอฟ ซี เฮาคือสิบ่เคยเห็นนี่เด้อ้ายของสะบุญนี่เนาะ
เออเนาะเป็นจังไดเนาะอยู่ดีมีแฮงบ่เนาะ
<laughs> อ้ายติดกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็เฮ็ดเฮือนแต่บ่มีห้องนอนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พอได้นั่นแน่ก็เลยให้ทางอ้ายเพิ่นมาเฮ็ดให้ เอ่อสิได้จังใดพี่เด้ ติดกระเบื้องอีหยังเรียบร้อยแล้วแหละเพื่อนก็โหกโหกพี่น้องเอ้ยผู้จักเป็นหยังมีแต่สมบัติหอยอำย่างอยู่ อ่ะทางอ้ายเพิ่นก็ นี่นี่ เพิ่นกำลังอันนั้นอยู่ กำลังตั้งวงกบเอาทิ้งเที่ยงได้อ้ายเอ้ยเปิดยากได้
เออ
<laughs> บ่ได้ถามเท่าใดได้ค่าสร้างเพิ่นสิเอาน้ำน้องเท่าใดได้เนาะ <laughs>
<laughs> แล้วแต่สิให้เด้ว
แล้วแต่สิให้โอ้สบายแท้อันนี้
ให้เท่าใดก็เอา
อ่าอ้ายก็ได้ให้สำใดก็เอา
เท่าใดก็เอา
แล้วแต่สิน้องสิให้เพิ่นว่า อ้ายคิงๆพี่น้องไอ้สบุญมีพี่น้องกันอยู่หกคน สบุญเป็นลูกหล่าหมู่ นี่อ้ายติดกันเลยเอื้อยสี่อ้ายหนึ่งตะกี้อ้ายสองอ้ายน่ะผู้นั้นเพิ่นเสียแล้ว เป็นยังผู้เดียวบัดนี้
เฮ็ดแล้ว
อืม เพิ่นมาเฮ็ดห้องนอนให้เฮือนเฮาบ่มีห้องนอน ไปเฮ็ดให้แต่ผู้อื่นได้ทางสบุญก็ได้บัดนี้ก็เลยมาเฮ็ดเฮือนตัวเองเนี่ยเพื่อว่าห้องอยู่ห้องนอนเบิ่งแน่โหโหพี่น้องเอ้ยยำโยยำย่างจักมันยัง โอ้ ไปถ่ายคลิปมาบอกแต่น้องๆอันทำความสะอาดในเด้อบัดของตัวเองเบิ่งแน่ จักมันยังเต็มกระบุงกระตาอยู่ มีแต่ไปก็ไปบ่ได้ฮอดอันนั้นสะอาดเฮือนเจ้าของเบิ่งแน่เครื่องสบุญน่ะยังบ่ได้ซักอยู่ โอ้ ทางอ้ายเพิ่นก็มาเฮ็ดผู้เดียว เป็นจะได้หมักมูหมักแตงปลูกอยู่บ่ปีนี้
ปลูกอยู่
ปลูกอยู่เป็นหมากเลย
ยังยังทันได้เป็น
ยัง อ๋อ
กำลังจ่อเบี้ย
กำลังกอเบี้ย
เออทีนี้ก็ยังน้อยอยู่
สิลีก็ปลูกหมักมูก็ปลูก
ปลูกเฮ็ดได้จ้ะมีเนื้อหาปลูกไว้พอได้ลูกกิน
อ๋อ เออพอได้ให้ลูกกินเนาะ
เออ
อืมอืมอืม เฮ็ดไปเพิ่นกับอยู่นอนอยู่นาเพิ่นแหละเฮือนเพิ่นก็ติดเฮือนเบาเตียงพี่น้องเอ้ยทางเมียเพิ่นนี่ก็เป็นพี่น้องกับเบาเตียง พ่อของเมียนี่เป็นเป็นเอื้อยเอ้ยเป็นอ้ายเนาะ เป็นอ้ายพ่อเบาเตียงเนาะ
ง่าย ง่ายเพราะบ่เสียง
เออ เพิ่นมาเฮ็ดเวียกให้ก็เลยให้ก่อห้องนอน นี่ ว้าวเจ้าเบิ่งนี่มีแต่นายใหญ่แมงมุม <laughs> กะจักมื้อแล้วนี่อ้าย
โอ้ยเนาะยังบอกบ่ถูกเด้อจักสิเป็นจักมื้อ
มื้อใดบ่ยากก็มาติ
ได้บ่ยากก็มา
อ่าแล้วบ่ได้บ่ได้นอนง่ายแล้วเนาะ
โอ้ย จักมื้อเด้อ
<laughs> พี่อ่ะ ทาง
เฮ็ดไปเรื่อยนี่
สบายดี
ทางพ่อบ้านพ่อโชคชัยเอาเบิ่งหน้าใกล้ๆนี่
แหละ
เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าอยากเบิ่งหน้าอันสามี
อ้าวก็เบิ่ง
ใช้สื่อยังมา
เบิ่งกันจังซี่แหละสอง
โอ้เอ็มร้อย
เอ็มร้อยสองคนก็กินสองขวด
อืม สองคนกับสองขวด
คนละขวด
โอ้กินเอ็มร้อยเลยถิ่มขวดขี้ข้านอันนั่น อืมเห็นอยู่บ่รถจอดอยู่นอกฮะ
เย็น
อ่ะก่อนสิออกไปข้างนอกก็รอลูกชายพี่น้องไอ้เพิ่นออกไปส่งป้าอยู่นะ อืมแล้ว ตั้งวงกบ เฮ็ดห้องนอน ปิดประตูเข้าใน อ้าเจ้าเบิ่งเนี่ยสม สมบัติสบุญนะ
สมบัติสมบัติหลาย
อันนี้อันซองกาแฟเนาะหมู่เพิ่นเฮ็ด หมู่เพิ่นเฮ็ดให้ บ่ได้ใช้มาเป็นสมบัติพู้นน่ะ หอยอำยุอำยางอยู่สิถิ่มก็พอถิ่มกับโทรศัพท์ถงพี่น้องเอ้ย สมบัติโอ้ย พู้นน่ะเฮือนน่ะคันฝนตก รั่วเลยพี่น้องเอ้ย สบุญนอนบ่บ่มีอันนั่นเนาะบ่มีห้องพู้นน่ะมุ้งก็แต่แซะอยู่พู้นน่ะ ทางแต่แซะจักมันหยัง ฝนมันสิพะลงมาหม้องนี้ กระสอบข้าวพี่น้องเอ้ยบ่ได้อันอันนั้นบ่ได้เอาขึ้นเหล้ามันขายยาก เบิ่งสิพาเลาะเบิ่งเฮือนก่อนโหหก นะจักแม่นหยัง พี่ทางนี้ก็ได้เบิ่งสิพามาเลาะเบิ่งก่อน โอ้เพิ่นผสมปูนอยู่ทางนี้ เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย เฮือนซานสบุญอันนี้ก็กี่เอื้อยแล้วตำสาด นี่ทราย เดี๋ยวก็สีกวดออกเลยสีเทพื้นแถวนี้เนาะโต๊ะตั้ง อันนี้ก็จักตัดหญ้าตัดเข่า ผือป้าตามศาสตร์อันนั้นก็ตู้เย็นนั่นก็มันตายแล้วสิเอาออกมาใส่ถ้วยใส่บวงเดี๋ยวให้ทั้งอ้ายเพิ่นก็ห้องก็หยังแล้วก็ สิมาทำความสะอาดทั้งนี้แหละสิเทพื้นทั้งนี้ได้เงินแหละสิเอามาเทพื้นทั้งนี้ เนาะโอ้บ่ได้ปัดบ่ได้ทำความสะอาดสิบุญก็ตื่นมาไปไป โอ้เพื่อนซานลานแป้นก็ได้ จักก็จักว่าตายแล้วบ่จักบ่ได้ลอง เดี๋ยวพี่น้องเฮือนซานจักมันยังเป็นมันยังมันยมมันย่อย เฮาซื้อไว้เป็นกระโตกกระเต็นเนาะไว้ใส่ในเฮือนครัวเฮือนซาน ใบละห้าสิบพันในสบุญซื้อนี่ ซื้อไว้ใส่น้องเอ้ยเป็นเวียกเป็นงาน อันนี้ตู้เย็นสบุญแต่ข้าวตะกี้ขายเครื่องเนาะ ตู้แช่ยังบ่ทันตายดอก อ่ะ พี่นาตู้พากันย้ายเอาไว้พี่ก่อนขันห้องแล้วก็สิเอาไปเสือสบุญเนาะ หากระซื้อพี่น้องเอ้ยตะกี้บ่ได้ใส่เครื่อง อ๋ออ่ะ นี่ อันนี้ก็คือ รูปเนาะ รูปของแม่ ที่เพิ่นเสียไปแล้วพี่น้องเอ้ยแม่สบุญเนาะเด้อแม่เอ้ยลูกขออนุญาตเด้อ อ่ะแม่ นี่นะ เพิ่นแต่ว่าเพิ่นเสียแล้วแหละพี่น้องเอ้ยอายุตอนเพิ่นเสียอายุเพิ่น แปดสิบสองปี แม่เนาะ แต่รูปพ่อนี่บ่มีจักอยู่ไสพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือแม่ขออนุญาตเนาะ อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาเพิ่นมาเลาะเบิ่งทางอ้ายอีกซะก่อนคือเสียงฝ่า นั่นมาบ่ อืม โอ้มากระต้นเพิ่นก็ได้ก้อนขี้ดินแห่
อืม
<laughs> บ่ลงบ่ลงทุนเลยได้สร้างนี่เนาะ <laughs> มันกระดินแห่แคนเอาจริงเจียงเด้อมันสิเปิดยากค่ะ เพื่อนกะนี่นะแก้ไขได้บ่เฮ็ดที่ใดผลมันตกลงมามันจังสิบ่พานี่ลุงเออเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละที่บ่อยากถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอายเพิ่นเนาะเฮือนซานอย่าเบิ่งนี่
เป็นหลังไม้
หืม
หลังไม้เอา
เฮ็ดหลังใหม่แบบใดนะ
ดูชันมาที่น้ำแข็งหัวเนาะชัน
อ๋อเฮ็ดเปลี่ยนแบบทรงโมเดิร์นนี่บ่
เออ
เฮ็ดได้บ่
โอ้มันก็ได้แล้ว
อ๋อ
คนเห็ดก็ต้องต้องได้
อ๋ออ๋อแบบว่า
ได้มันก็ได้
โอ้สมมุติคันมากนี่เฮ็ดทรงโมเดิร์นมาแล้วมันสิบ่พะบ่
เออมันสิบ่มันก็สิบ่ย่อยลงสิบ่เปียกบัดนี้
อ๋อ
มันก็ชันก็ใช่พุ่นมันก็สิคล้ายกว่าตัวนี้นะ
อ๋อ อ๋อเอาบัดมีเงินก็สิให้เฮ็ดให้สิเอาแพงอยู่บ่ค่าสร้างนี่ถ้าสมมุติเฮ็ดหลังใหม่นี่
<laughs>
<laughs> แล้วแต่สิให้อีกบ่
แต่สิหายสร้างนี่
อ้าว <laughs> เวลาเพิ่นเปลี่ยนทรงใหม่บัดเฮ็ดทรงโมเดิร์นเออจักว่าดีบ่จักเนาะ
มันมันมันก็ดีแล้ว
ดีเลยเนาะ
แล้วบัดนี้ไม้เฮาได้ซะ
อ่าไม่ก็เสริม
บ่แล้วอันไม้แป้นฝาเฮือนเฮานี่ปะราคาสิเลยบ่
เอาก็ค่าท่านแล้วก็
โอ้
ชนให้เลย
โอ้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 
ก็ตีเนี่ยผาเขาจิก
อ๋อ
มันก็ บ่ลงน้ำ
โอ้ยันยันยันว่าคิดว่าม้างไม้ออกฝานี่บ่ม้างติ
บ่บ่บ่มาก
โอ้มีแต่เฮ็ดทรงโมเดิร์นเลย
ต้องมูเริ่มเลย
โอ้บัดทางหน้าเด้เสียอ้ายที่ว่าก่อแล้วน่ะม้างบ่อะนะ
เพราะนั้นบ่จักเด้อแต่ยังบ่ได้เบิ่ง
ยังบ่ได้เบิ่งติ
เอ
อ่าแล้วสิให้เพิ่นเลาะเบิ่งเนาะโอ
อ ยังบ่ได้เบิ่งสิพิจารณาแบบใดเนาะ
้บ่เคยถามอ้ายจักเทื่อ โดยโดยแล้วให้อ้ายเพิ่นพิจารณานำเพิ่นเป็นช่างพี่น้องเอ้ยทางอ้ายนี่
ต้องเบิ่งก่อน เฮ็ดแบบใด โอ้โหสร้าง
สร้าง เออสร้างม้างบ่
สร้างมาก
<laughs> นี่แหละเราว่าให้เฮ็ดทรงโมเดิร์นล่ะ
สร้างมากสร้างหื้อนะ
เออก็พอได้อยู่ใครก็บ่เป็นอยู่
ได้อยู่
บัดเจ้าเด้สร้างหยังเจ้า
แต่ก็บ่งามดอก
สร้าง
พอ
สร้างม้าง
หิวปูนเสียงมาก
สร้างสมปูน
สร้างเวลาเพิ่นให้
<laughs>
หิวปูนหิวปูนเก็บมาเก็บนี่เพิ่นนั่นแหละ
ผู้ช่วยติ
ผู้ซอยผู้ซอยสร้าง
เอออ่าอันนี้ก็ถ้าผู้ใดอยากเห็นเนาะอันนี้ก็คืออันพ่อบ้านเลยพี่น้องเอ้ยพ่อโชคชัยเนาะ
พอสกใจแหน่อยู่แต่ไร่แต่นาคันบ่มีเวียกก็บ่ได้เข้ามาอันเฮือนก็
เออคือ เป็นจังได๋อยากอยากอยู่แต่นาแท้บ่อยากมาเฮือนบ่
ก็จักมาอยู่ก็ อยู่น้ำก็ยากงัวยากควายเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ ยากน้ำไก่น้ำสิ่งน้ำของแหละหัวสวนนะเป็นงัวหมุนหัวพริกหยังหัวผัก
อื มอืมอืมอืม อืมก็เลยอยู่พุ่นบัดอยากมาก็มาเฮือนเนาะอยู่ทางนากะ
เออ เมื่อใดมีเวียกมีหยังก็มา
อืมถ้า เอฟ ซี ว่าโอ้ยอยากเห็นสามีเพิ่นนี่เด้อมาเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ย
เห็นกันจังซี่แหละคนอยู่ไร่อยู่นา
<laughs> เออ เออ อ่ะจังใดก็ย่าเนาะอยู่ใส่ก็อยู่ของเจ้าของผู้ทางลุงเพิ่นก็ลำ เออได้แล้วบ่ อ๋อ อ๋อ อ่ะ
ปูนนะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิตั้งวงกบแล้วก็สิก่อแล้วบัดนี้บ่ อืม เอาปูนมาว่าซั่น อ่ะเพิ่นสิลองก่อขึ้น
และมีแต่เอาไม้แล้วนั่นมาเก็บ
สิถ้าเบิ่งว่ามันสิได้ส่ำใดมื้อนี้
ก็ไม้มัน
บ่เคยนั่นเฮือนตัวเองเบิ่งจักเทื่อ
สันน้อยเลย ปูยาวอยู่เลย มันขึ้นสูงก็
อ่า
มันก้อนเดียวมันเป็นยัง
ใส่ก้อนเดียวบ่ทางนี้
ก็คือ
เพื่อนก็หกนี่พี่น้องเนาะโอ้ ทางเพิ่นว่าต้องเฮ็ดทรงใหม่เฮ็ดทรงโมเดิร์นเพิ่นนะ อ่ะ พุ่นแหละมีแต่ขี้ฝุ่นขี้ดินพี่น้องเอ้ยมื้อได้อยู่ก่อนสิทำความสะอาด เออคันนั้นติดเพดานเลยเด้เนาะ โอ้ แม่นๆต้องเฮ็ดทรงโมเดิร์น มันจังสิบ่พะ ใช่ลองก่อเบิ่งบาดนี้ อ่ะตอนนี้ลุงเพิ่นกำลังสิ ก่อเนาะ
เติมแห้งก่อน
<laughs>
มันจะได้มันจะได้คึกคัก
ยาเย็น ยาเย็นนั่น
กินพวกมันเย็นนี่แล้ว ประตูเข้าทางใน เวลาเฮ็ดไปแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดน้ำมันจังบ่เปื้อนกระเบื้องเนาะ
มาอยู่เสือมาแต่หน้ามาอยู่
ทางเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำให้อยู่หน้านี่ อันนี้ก็เลยให้เพิ่นมาเฮ็ดขันห้องให้อยู่พี่ โอ้ยได้เงินก่อนสิให้ทั้งเพิ่นแก้ไขทั้งหลังเฮือนให้ สบายได้สร้างนี่ให้เท่าใดก็เอาแล้วว่ะ <laughs> ให้สิบพันกีบก็สิเอาบ่ <laughs>
เลี้ยงเขาเมื่อละคาบอ่ะ
เลี้ยงข้าวเมื่อละคาบสองคาบก็ได้แล้วคันบ่เอาค่าสร้าง
เออ
<laughs> ให้เท่าใดก็เอาเราให้สิบพันกีบแล้วก็เอาแล้ว <laughs> เพิ่นบ่ได้มีเวียกไปทางอื่นบ่จ้ะ บ่ลุง บ่ได้มีบ่เวียกไปทางเฮ็ดทางอื่น
บ่ทันมี
อืมท่านมีอ่ะพอดีแล้วแล้วอันนี้เนาะ
ทัน อืม
เอาอันนี้บ่
ทันได้มีเวียกทางอื่น
อืม
เอาเพียงกบเลยบ่
เพิ่นก็ทั้งปลูกหมักโมหมักแตงดุเด้ ทั้ง
เอาเขายังเครื่องประมาณชุดหนึ่ง
ทางเบาเตียงเบาเตียงซื้องัวใหญ่ให้เลี้ยงอีกได้ลูกแล้วบ่
ได้แล้ว
ได้จักโตแล้วลูก
ได้ตัวนึงลูกมันก็ได้
โอ้หั่นเบาเตียงซื้องัวพันธุ์เนาะให้เลี้ยง เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเพิ่นอยู่นาปลูกหมักโมหมักแตง
ไป เสร็จแล้ว
บ่มีเวียกเฮ็ดแล้วก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั่น อ่ะ หาแนวมาเช็ดน้ำเวลามันติด
อืม ไม่ออกอ่ะ เสือแดงได้ลอยมาไว้ด้านหน้าด้านนอก
บ่อึดเสือขาด พวกฟองน้ำและเช็ดมันจังสำบาย
เสร็จแล้ว
เพื่อนนี่อยากค่อยข้างนี่เนาะเวลาฝนตกฝนมันพระนี่น้ำมันสิไหลมาหงอยู่เจพี่
ต่ำลงตรงนี้เลยเพื่อน
ตามแล้ว
เขาติดกะโหลแล้ว
เวียดติดกะโลบอกว่า เอาทางนี้สูงเด้อเฮือนค่อยว่าผู้เทพื้นก็เทค่อยทางนี้เด้ เอาดีเด้อพอบ้านเจ้าข่อยตัดเงินเดือนได้ เจ้าเฮ็ดกี่ไร่ก็บ่ให้มาเฮือนได้ข่อยให้อยู่นาเลย ทางลูกชายก็ยังอาบน้ำอยู่เพื่อสิออกข้างนอกเพื่อเพิ่นสิมาแต่ส่งป้าอยู่นะ
โอ้หมายมีเนาะหน่อยตัดเด้อประตู
หืม
ประตูนะหน่อยตัดเด้อ
ก็นั่นแหละจังหวะยามมีอยู่
อืม มีแล้วก็มาใส่ไหม
เอาไป
ลืมคิดเนาะ
<laughs> ลืมคิดติ อ่าอันนี้เพิ่นแกะออกเลยเพิ่นก็ทา ว่าเพิ่นสาบเสาเนาะ เพิ่นนั่นเสาให้ นี่แหละสิ
มีที่มาเอามันยังพอ
ป้าเต้าเบิ่งหันมาใหม่นี่อ่ะลูกชายพี่น้องป้า <laughs> ไว้ไว้เด้อแม่ถ่าอยู่นี่ อ่ะทางลูกชายกำลังนุ่งเครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย
เปิดทั้งหน้าทั้งโตได้บ่
<laughs> มื้อนี้บ่ได้เปิดแต่หน้ามื้อนี้เปิดโตเลยมื้อนี้ลูกชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออโอ้ทางลุงเพิ่นก็ได้
เอาเอา
อืม สวยได้ได้ลูกเอ้ย ไป ทางกูทางอ้ายเพิ่นไป ตัดนั่นมาเนาะ ใส่เฮาก็สิออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยเวียกหลายอยู่ รอทางลูกชายสิ เอาของควรให้เพิ่นก่อนมีทางแม่ใหญ่ครูมาลาเนาะ หรือว่าแม่ครูมาลาก็พอบุญมาแล้วเพิ่นฝากเงิน มาให้หลานชายเพิ่นเพิ่นว่า บ่ให้เอิ้นซื้อเตี้ยว่าซั่นให้เอิ้นซื้อเท่าต้นเด้อว่าซั่น อ่ะจังได๋ใส่เด้แล้วล่ะบ่บักหล่าเอ้ย ก่อนสิออกข้างนอกเนาะ ตั้งลงละ ตั้งมามาบ่แรงแล้วบ่จักอันนี้
อันนี้
ติดเพดอกเพดานนำบ่นี่ได้เงินกันโอ้ที่เธอ
ไปแล้วนะ
อื
คือรอเลย
ม
ผมใจพอ
ไปนะพี่น้องลูกชายอ่าบักหล่าสบายดีไหมลูก
สบายดี
อ่าเบิ่งดูพี่น้องรอเลย อ่ะคือมื้อนี้ก่อนสิออกข้างนอกมื้อนี้ แม่สิมีของขวัญให้รางวัลให้ มีทางแม่ใหญ่หรือว่าแม่ตู้ครูมาลาก็พอบุญมาเลยเพิ่นให้กำลังใจเจ้าพาแม่ไป เออเตอพี่พี่มานั่งพี่ให้แม่สิเอาเงินให้ อ่าอ่าอ่าเฮ้ยทางลูกชายนะเอานั่งลงลูก วิทย์นั่งแป้นพุ่นกว่า นั่งเลิงนั่งเลิงเนาะก่อนสิออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งสิสิอันนั้นกล้องก่อนจักบาท อ่ะสิมอบเงินให้ทางลูกชายก่อนก่อนสิออกข้างนอกอ่าเตอเอา รางวัลอันคนดุให้ก่อนบัดนี้ ถ้าบ่ได้เพิ่นนี่ก็บ่มีผู้พาไปแล้วพี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้ก็ทางแม่ครูมาลากับพ่อบุญมาเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมาร้อยดอลพี่น้องเอ้ยให้แม่กับลูกคนละห้าสิบเพิ่นว่าแต่ว่าเอามาเป็นเงินกีบ ก็สิมอบให้ลูกชายเพราะมีกำลังใจพาแม่ไปอย่าสุขานเด้มวยตื่นสวย
โดย
<laughs> มื้อนี้สิสิบเอ็ดโมงยังบ่ได้ไปอยู่เบิ่งนับก่อนเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศร้า หนึ่งล้านกีบ ทางแม่ครูมาลาเพิ่น มาฝากมาให้หลานชายเพิ่นว่า ให้เอิ้นชื่อต้นบ่ให้เอิ้นชื่อเตี้ยมักอยู่บ่ต้น
โดย มัก
มักนะเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิตั้งชื่อช่องว่า ลูกต้นหรือว่า ลูกต้นบ้านเฮาแบบแม่บุญมาบ้านเฮาเนาะลูกนี่ก็สิใส่ชื่อช่องว่าต้นบ้านเฮาลูกชายแม่บุญ ก็สิตั้งไว้นั่นเนาะอันนี้ก็สิเอาเงินให้ลูกชายก่อนเพื่อเป็นกำลังใจพาแม่ไปอะล่ะ
โดย ขอบใจ
โดยอะทางแม่ก็ ฝากมาให้หลานเนาะลูกก็ได้แล้วก็ให้ลูกชายแน่เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ครูมาลาแล้วก็พ่อบุญมาเด้อเนาะที่ฝากเงินมาให้ลูกกับหลานชายนี่แหละเนาะก็ขอบคุณขอบคุณพ่อกับแม่หลายให้พ่อกับแม่อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแม่กับพ่อให้อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่สุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญแม่ให้มาสำใดก็กลับคืนไปหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกไปให้ลูกให้หลานไปโดนโดนเนาะอ่ะเป็นจะได้ละดีใจบ่
โดย ดีใจ
ดีใจ <laughs> คนกะสินั่นบ่พอลองเว้าเบิ่งดูลูกอวยพรให้พ่อใหญ่ขอบ
เว้ยอวยพรว่าเป็น
ขอบใจเด้อสิได้บอกขอบใจเด้อ อืม
<coughs> ขอบใจเด้อ
โดยอ่ะเพิ่นเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะดีได้เพิ่นยังอันนี้หักเริ่มแล้วเริ่มเก่งเริ่มเว้าเริ่มหยังได้แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนั้นยังใหม่ก็ต้องขอโทษขออภัยทาง เอฟ ซี เนาะเพราะว่าลูกก็ ยังบ่เก่งก็ดีที่ว่าพาแม่ไปซุกมื้อถ้าลูกบ่ไปนำไปผู้เดียวก็ย้านพี่น้องเอ้ย เพิ่นลางคนว่าอ้าวคือบ่ให้พ่อบ้านพาไปเพิ่นผัดคาเวียกอยู่นะก็เลยให้ลูกชายไปนำทุกมื้อ ถ้ามื้อใดเพิ่นซักเครื่องซักหยังก็ ก็จำเป็นต้องได้ไปผู้เดียวแต่ว่ามื้อนี้ขอไปนำอีกเนาะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนที่ว่าเบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากไปซะก่อนเด้ออ่ะสำบายด
สบายีดี เกือบตาย
สันเฮากะเสียมลาพาจากไปซะก่อนอ่ะสบายดีเด้อพอโชคชัย
สบายดี
อ่ะให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะผู้แหละเพิ่นเฮ็ดห้องแล้วผู้แหละจังสิให้อัน เออกำลังใจทั้งอ้ายกับพ่อโชคชัยก็ได้ ทั้งอ้ายก็ได้ อ่ะเฮาก็สิขอเดินทางไปต่อบัดนี้ ทั้งอ้ายเพิ่นก็งั้นไปก่อนเด้ออ้ายเด้อ
ไปดิ
อ้าวโดยสบายดีเด้อ
โอ้สบายดี
<laughs> อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณไป ทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละเนาะเสียมลาพาจากไปแล้วเป็นกำลังใจให้เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อำลาพาจากไปก่อนสำบายดี